ซึ่งไงก็จะไปโรงพยาบาลซึ่งพาไปมาเวียนไปนู่นนี่
อืม
วนนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแก้ไหม ใช่
ร้อนเดี๋ยว มันไม่มีที่นะ ต้น
ครับ
อย่าลดน้ำหนักได้เร็ว
ดูดมา
เออ
เพื่อนแม่งหนึ่งฟ้องแกตายแล้ว
มันมาแล้ว
มัน
จริงเหรอ
หน้าสูงปากดำ
แล้วแล้วเขาไม่ตัวเดียว
เขาตัวปีรมเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์มองไม่ออกเหรอวะไอ้เหี้ยมันต้องตัวเดียว
เขามองออกกันหมดอะแต่เขาไม่ขี้การไปหาเรื่องมัน เด็กนักเรียน
ไม่เกเรเหรอ
มันไม่เกเรแต่มันเล่นยาอย่างเดียว
เอา
ไม่เกเรเล่นยา
พรีเมียมสารคดีคุณภาพเยี่ยมชุดยิ่งใหญ่ ชุดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่ 6 The Sixth Mass Extinction
เล่นยาแบบแต่กินตัวคือแบบ
ตอน เขตแดนที่หายไป
เที่ยวอะ มาแบบกินแรงจัด
สิ่งมีชีวิตมากมายถูกสังเวย
มันมาเรียกกับบุญเลย
หยุด
จบไหมมันจะเรียนจบไหม
รุกล้ำดินแดน เพื่อลดความขัดแย้ง
มันก็น่าต้องไปแก้เยอะ
ที่ทำให้เกิดการสูญเสีย
มีแววนะมีแวว
ช้างร่ำเร่ไปทั่วอาณาเขตของมนุษย์เพราะสูญเสียถิ่นอาศัยไปแล้ว
มันเรียนจริงไม่ได้จริงแต่มัน ก็เลยเรียบร้อยเลย
เขตแดนถูกทำลายลงโดยมนุษย์ แต่กลับเป็นสัตว์ป่าผู้บริสุทธิ์ที่ต้องชดใช้ความเสียหายทั้งหมด
ว่ามันดีแต่ว่ามันติด มั่วยาจะก่อน
เรียนรู้โลกใหม่หลากหลายคุณค่า สารคดีท่องโลกกว้างทุก